หายายไปไกลรถบ่สนดอก เออ
ดีดีแม่ง คำพูด
เอาเสียด อันนั้นถุงเงิน เอื้อยอันถุงเงินน้องหันต้นคูณ
ดีก็โตก็ดีแล้ว คูณเด้อเออมาคูณหนาเด้อ
เออ แม่นี่อีเหลืองครับ เอื้อยหันถุงเงินน้องหันต้นคูณ
มาครับมาคูณนะ
เหลืองเหลือง เดินทางสามสิบกิโลครับได้แผลนิดหน่อย เลือดออกขาหน่อยนึง
หนาตี
นี่ครับ ดอกคูณโอ้ต้นคูณ งานน้ำกลนแม่นะครับ
คือกล้วยอยู่น้ำหนอง อันนั้นนะมันพ่อยาปล่อยไปกินยานะ
อันนี้ ถุงเงินครับอันนี้ ครับ ต้นคูณกับ แม่เหลือง นี่ นี่ยาย
มันมีแล้วแล้วเนี่ยมันมีลูกแล้วนะ
ว่า จังมีบ่มีบ่ฮู้ละคันมีก็ซ้ำถึกเรียก ได้มาสามตัวครับ อาบน้ำให้
เออจักอันนั้นเอามันออกลูกของเขา
จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับเด้อ